สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะสำหรับการแข่งขันเมื่อวานนี้ ระหว่างทีม ไอ บี เค Altos กับทีม จี เอส Caltex ค่ะ ซึ่งเป็นทาง ไอ บี เค Altos นั้นพ่ายให้กับ จี เอส Caltex หนึ่งต่อสาม เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบเก้า ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบห้า ค่ะในเลกที่สองนี้นะคะ ทาง ไอ บี เค Altos นั้นสามารถเอาชนะมาได้ สอง นัดติดนะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับ สี่ ของตาราง ส่วนทาง จี เอส Caltex เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่อันดับ สาม ของตาราง ก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่กลางตารางมาสู้มาแข่งกันค่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างอยากจะได้ชัยชนะมาครอบครองนะคะ แล้วก็เป็นทาง ไอ บี เค Altos ค่ะ ที่สามารถจะออกสตาร์ทในเซตที่หนึ่งได้ดีมากๆ เอาชนะไปก่อนในเซตแรก ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า หลังจากนั้นเซตที่สอง เซตที่สาม แล้วก็เซตที่สี่ เป็นทาง จี เอส Caltex ค่ะ ที่เอาชนะทาง ไอ บี เค ได้ด้วยฟอร์มดุเดือดของซินวาและคังโซฮีนะคะ สองคนนี้ก็จะช่วยกันสลับทำแต้มเลยนะโดยที่การแข่งขันในเซตที่หนึ่งเนี่ยจะมีช่วงที่ ไอ บี เค Altos นำห่างมากเลยนะคะ คือแต้มเนี่ยค่อนข้างห่างจาก จี เอส Caltex เลย หลายๆคนก็วางใจ หลายๆคนก็สบายใจว่าในเซตที่หนึ่งยังไงก็เอาชนะได้แน่นอน แล้วก็จะมีผู้เล่นของทาง ไอ บี เค ด้วยนะคะ ที่เป็นตัวสำรอง พอลงสนามมาก็เสิร์ฟเอชด้วยนะคะ ถือว่าทำแต้มแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับทาง ไอ บี เค Altos เป็นอย่างมากค่ะแต่ทางด้าน จี เอส Caltex ก็พยายามไล่ตามมาเรื่อยๆค่ะทุกคนพยายามทำแต้มขึ้นมาโดยที่มีจังหวะที่ทาง ไอ บี เค Altos นั้นรับล้นมาเองนะคะ พอบอลบอลล้นมาเนี่ยก็เป็นทาง จี เอส Caltex ที่กดลูกนั้นลงไปค่ะ แต้มก็จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ช่องว่างก็เริ่มลดลง ทีนี้นะคะ เฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค ก็มีการเรียกลูกทีมมาปรับมาคุยค่ะ ก็เกิดความเครียดขึ้นนะคะและหลังจากนั้นผู้เล่นของทาง ไอ บี เค ก็พยายามทำแต้มเพื่อที่จะหนีห่าง จี เอส Caltex ไปให้ได้ สุดท้ายก็เป็นชเวจองมินค่ะ ที่ตีบอลเร็วบอลสั้นลงไปจังหวะนี้ก็ถือว่าสวยมากๆ และในลูกสุดท้ายของเซตนี้ก็เป็นผู้เล่นของทาง ไอ บี เค ที่หยอดลงไปสวยๆ ปิดเซตนี้ไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเก้า ค่ะเข้าสู่เซตที่สองค่ะ ฟอร์มของทาง จี เอส Caltex นั้นดุเดือดมากๆ คะแนนนำห่างตั้งแต่ต้นเซตเลยนะ ห่างอยู่ที่ หกต่อหนึ่ง นะ หลังจากนั้นทาง ไอ บี เค ก็เริ่มตามมาขยับมาเรื่อยๆ จนมาเสมอกันอยู่ที่ เจ็ดต่อเจ็ด ค่ะแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเซตนะคะ ก็เป็นทาง จี เอส Caltex ที่ทำคะแนนห่างออกไปเรื่อยๆนะ ในเซตที่สองนี้นะคะ จะมีจังหวะที่ชเวจองมินนั้นบล็อกลูกตบของซินว่าได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นช็อตที่ยอดเยี่ยมมากๆของชเวจองมินนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามผู้เล่นของทาง ไอ บี เค เนี่ยต้านพลังของซินว่าไม่ไหว แพ้ในเซตที่สองด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ค่ะ เข้าสู่เซตที่สามค่ะ ในเกมการแข่งขันเซตนี้เนี่ย คังโซฮีทำแต้มติดต่อกันให้เราได้เห็นนะคะ ส่วนทางฝั่ง ไอ บี เค Altos เนี่ยก็จะเป็นชเวจองมินที่มีความโดดเด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นการตบเร็วนะคะ ตีบอลเร็วนะ แล้วก็เรื่องของการหยอด เธอก็มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากค่ะ พยายามช่วยทีมทำแต้มขึ้นมาได้เรื่อยๆ หลังจากนั้นคะแนนของทาง จี เอส Caltech ก็เริ่มห่างทาง ไอ บี เค ไปเรื่อยๆนะ คือคะแนนเขานำอยู่นะคะ ทาง Abercrombie ก็ได้รับลูกเซตสวยๆจากชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็ตีลงไปทำแต้มได้เหมือนกัน และทางชเวจองมินเนี่ยก็สามารถบล็อกลูกตบของซินว่าได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าในเซตที่สามนี้ชเวจองมินเนี่ยช่วยเหลือทีมได้ดีจริงๆค่ะ และจะมีช่วงที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นเล่นบอลเร็วด้วยนะคะ ถือว่าวันนี้ผลงานของชมพู่ก็ยังคงความเป็นมาตรฐานของเธอนะ หลายๆคนมองว่าเธอต่ำกว่ามาตรฐาน โดยส่วนตัวต่ายเนี่ยก็มองว่าเธอยังเล่นได้ตามมาตรฐานของเธอค่ะ เปอร์เซ็นต์การเซตบอลจ่ายบอลให้กับเพื่อนในทีมเนี่ยก็ยังถือว่าดีอยู่นั่นเองค่ะพอเข้าสู่ในช่วงปลายปลายเซตแล้วเนี่ยนะ จะเป็นช่วงที่ซินวาเนี่ยได้ลงมาเสิร์ฟบ่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟ ace ของเธอแล้วก็เสิร์ฟไปเพื่อนในทีมเขาทำแต้มได้ ซินวาได้เสิร์ฟติดต่อกันหลายลูกเลยค่ะ จะเป็นจังหวะที่คะแนนเนี่ยเริ่มห่างไปเรื่อยๆสำหรับทาง จี เอส Caltech นะคะ ไอ บี เค ก็ไล่ตามไม่ทันค่ะ ในที่สุดก็ทำให้ทาง จี เอส Caltech เนี่ยเอาชนะไปได้ในเซตที่สามด้วยสกอร์ทั้งหมดยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ค่ะ ก็ถือว่ามีความสูสีกันอย่างมากเลยในช่วงเซตที่สามนี้นะ เข้าสู่เซตที่สี่ค่ะ การแข่งขันก็เข้มข้นดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าทาง จี เอส Caltech เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะปิดเซตนี้เลยนะคะ คือชนะรวดเลยนะ สอง สาม สี่ เซตเนี่ยนะคะ ส่วนทาง เอ่อ ไอ บี เค เนี่ยก็ต้องการชนะเซตนี้เพื่อที่จะไปสู้กันต่อไปดวลกันต่อในเซตที่ห้า โค้ชแต่ละฝ่ายก็พยายามที่จะ brief ลูกทีมเป็นอย่างมากเลยนะ ในเซตที่สี่นี้เป็นทาง จี เอส Caltech ค่ะ ที่เริ่มต้นเกมได้ดีกว่า ดูมีความดุดัน และก็เด็ดขาดมากกว่าทาง ไอ บี เค Altos ค่ะ เพราะว่าทาง จี เอส Caltech เนี่ยเขาสามารถที่จะบล็อกลูกตบของ Abercrombie ได้นะคะ แล้ว Abercrombie ในเซตนี้ก็ดูเหมือนกระรวนรวนด้วยนะ ทาง จี เอส Caltech นี่ก็มีการเสิร์ฟ ace ด้วยค่ะ ทำให้แต้มเนี่ยเริ่มไหลห่างออกเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับด้านพโยซึงจูเนี่ยก็โดนฝั่งทาง จี เอส Caltech เขาบล็อกได้เช่นกันค่ะ วันนี้เนี่ยการทำแต้มของ ไอ บี เค เนี่ยเหมือนกับทาง จี เอส Caltech เขาอ่านออกนะ ว่าจะตีไปทางไหนจะตียังไงเขาบล็อกเราได้หลายลูกมากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่ามีการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีสำหรับทาง จี เอส Caltech นะ และทางด้านชเวจองมินในเซตที่สี่ก็ยังช่วยทีมได้เยอะค่ะ จากการบล็อกของเธอนะคะ วันนี้ชเวจองมินต้องยอมรับเลยว่าเธอโดดเด่นทั้งสี่เซตเลยนะ ช่วยเหลือทีมได้ดีจริงๆค่ะ ยิ่งในช่วงท้ายเซตเนี่ยลุ้นกันมากๆเลยนะคะทุกคนว่า ไอ บี เค จะสามารถตามทันแล้วพลิกเอาชนะได้หรือไม่ เพราะว่าทางชเวจองมินเนี่ยก็บล็อกลูกตบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต้มห่างกันอยู่แค่สองแต้ม หลังจากนั้นพโยซึงจูก็ตบเป็นแต้มได้อีกค่ะ โอ้โห จังหวะนี้เนี่ยตอนที่ต่ายรับชมการถ่ายทอดสดนะ ก็แอบเชียร์แอบลุ้นเหมือนกันว่าอยากจะให้ ไอ บี เค เอาชนะได้ ทางโค้ชและทางทีมงานเนี่ยก็เริ่มเฮนะคะ เริ่มมีกำลังใจกันมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามทาง จี เอส Caltex เขาก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะคะทุกคน ด้วยความแข็งแกร่งของเขาระบบการเล่นของเขา และความดุเดือดของซินว่านะคะ เขาตีทำคะแนน สอง แต้มติดกันให้กับทาง จี เอส Caltex ค่ะ แล้วก็สามารถเอาชนะทาง ไอ บี เค Altos ไปได้ในเซตที่สี่นี้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นั่นเองค่ะจบเกมการแข่งขันนะคะ ก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ช ไอ บี เค Altos ที่มีการสลับเปลี่ยนผู้เล่นในจังหวะที่ดูไม่เหมาะสม แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดที่เฮดโค้ชมองว่าชมพู่นั้นดูจะไม่ค่อยเต็มที่ในการแข่งขันในครั้งนี้รวมไปถึงตัวตีชาวต่างชาติอย่างอเบอร์ครอมบี้ด้วยนะคะ ที่วันนี้ถือว่าเป็นประเด็นกันหลายคนเลยค่ะสำหรับหนึ่งคนที่เฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค ชื่นชมนั่นก็คือชเวจองมินค่ะ แต่ต่ายก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าชเวจองมินวันนี้เธอทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบล็อกแล้วก็การตบทำเป็นแต้มของเธอ จังหวะตบจังหวะตีบอลเร็ว จังหวะหยอดของเธอก็ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต่ายก็มา recap ให้ฟังนะว่าเกมการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ และแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าต่ายก็จะมาขยี้ประเด็นนะคะ เรื่องของข่าวเรื่องของการให้สัมภาษณ์ที่เฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค นั้นถึงกับออกอาการโมโหฉุนเฉียวกันเลยทีเดียวค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ